อ่ะอ่ะคะเปลี่ยนบทบาทจากนักแสดงมาเป็นผู้จัดมันเป็นยังไงคะ feeling นี้
ความจริงจะพูดว่าเปลี่ยนบทบาทก็อาจจะไม่เชิงครับผมก็เราก็ยังเป็นนักแสดงอยู่ในสังกัด Just Up อยู่ดีครับผมก็เอาจริงๆ แต่ว่าพอได้ลงมาทำเบื้องหลังมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็มันทำให้เราได้เห็นว่า เออแบบกว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งได้เนี่ย มันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง ผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วก็คิดว่า มันคือแบบว่ามันคือความเต็มที่ของทีมงานทุกคนในการสร้างสรรค์ผลงานหนึ่งเรื่องขึ้นมา มันมันยากมากๆครับผม แล้วก็พอเราได้เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เครียดว่ะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าความฮะฮะแต่ว่าความความเครียดเนี่ยมันก็แบบว่า เราก็แปลงมันให้เป็นแรงผลักดันให้เราทำงานเต็มที่มากขึ้นครับผม
จริงๆเราเคยมีความคิดความฝันไว้ไหมคะว่าเออเราอยากจะมาทำตรงนี้ถึงแบบมาลองทำดู
คือความจริงแล้วอ่ะผมไม่ได้มีความฝันแบบว่าแบบว่าเป็นเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆว่าเอ้ยอยากจะเป็นผู้จัด อยากจะเป็นแบบผู้กำกับหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าทุกๆก้าวที่เราเดินไปในชีวิต มันมีโอกาสที่มันเข้ามาอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราเลือกรับอะไรบ้าง แล้วผมรู้สึกว่าเออคือผมผมเป็นคนไม่อยากแบบว่า ไม่อยากแบบว่าเขาเรียกว่าหยุดอยู่กับที่อ่ะอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสอะไรที่เข้ามาก็อยากจะรับมันให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำแล้วได้รับมอบหมายหน้าที่แล้วก็สัญญาครับว่าจะเต็มที่แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นบทบาทอะไรก็ตาม
เครียดมากไหมคะเครียดมากไหมคะ
ไม่มากไม่มากครับสบายสบาย
เออ <laughs> เดี๋ยว
กดดันนิดหน่อยกดดันนิดหน่อย
เดี๋ยวต้องปรึกษาใครไหมแบบว่าที่เราเคยรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ความจริงความจริงเราก็มีพี่ๆที่อยู่ในวงการหลายคนเนาะที่ที่เราก็แบบบางครั้งเราก็สามารถโทรปรึกษาได้โทรคุยได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึง partner ของเราอ่ะดีครับเองเขาก็เป็นเป็น
อืม
partner ที่เก่งมากๆ แล้วเขาก็คอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันอยู่เสมอครับ
อันนี้เราเลือกเองทั้งหมดไหมคะทั้งนักแสดง
อยู่ในทุก process นะครับตัวผมเองก็ก็คือตั้งแต่ดู cast แต่ดูดู
อ่าเรียกว่า
เรื่องแต่ว่าบทอย่างเงี้ยเราก็จะไว้ใจทางทางดีครับให้ทำ
หน้าคุ้นๆเหมือนกันเนาะนักแสดง <laughs> หน้าคุ้นๆเนาะเหมือนเล่นด้วยกันมาเลย
อะไรนะครับ เออ
เลือกเอง
เอาพูดจริงๆว่านักแสดงนักแสดงหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าค่าตากันเนาะเพราะว่าหนึ่งคือทางดีฮับเป็นคนทำเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว
เรื่องไง อืม
แล้วเรารู้ว่าพี่ติเองก็เป็นคนพูดเองว่าเออเห็นหลายคนมี potential ที่จะเล่น
อืม
หลายคนมี potential ที่สามารถเป็นตัวละครตัวนั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าเหมือนได้กลับมา reunion กันด้วย แล้วก็มันทำให้บรรยากาศเวลาเราออกกองหรือว่าไปงานหรือว่าไปกองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกแล้วมันก็มีความสุขเหมือนได้กลับมาเจอเพื่อนกันอีกครับ
มันคาดหวังไหมอ่ะ
คาดหวังไหมก็ความจริงแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำงานก็มีความคาดหวังเนาะเอาจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเรื่องอะไรทุกคนมีความคาดหวังอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ว่าจะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง เราก็คิดว่า วันเนี้ยเราต้องทำให้ดีที่สุด เรามีแรงเท่าไหร่วันนี้เราต้องทำให้ให้สุดแรงของเราให้ได้ แล้วก็ คิดว่าเราจะสามารถที่จะทำเรื่องเรื่องนี้ให้ให้ทุกๆคนที่ที่ได้เข้ามาดูหรือว่าผู้ชมทุกคนได้รู้สึกดีแล้วก็ได้รู้สึกถึงความเต็มที่แล้วก็ความสนุกของมัน
เราแบ่ง part ยังไงในเรื่องนี้เป็นทั้งผู้จัดด้วยนักแสดงด้วย
เออนักแสดงด้วย
ก็เอาจริงๆเอาจริงๆในฐานะผู้จัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เราจะเราจะไม่มีชื่อนี้เลยถ้าถ้าเราได้ไหมครับผมเราจะไม่มีชื่อนี้เลยถ้าเราถ้าเราไม่มีพี่จัสตินเนาะเอาจริงๆพี่จัสตินก็คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คอยดูแลเราด้วยในฐานะอ่าในฐานะผู้จัดการของเราด้วยแล้วก็ในฐานะเพื่อนร่วมงานด้วย
อืมอ่าแต่นอกจากนอกจากงานผู้จัดก็มีเพลงด้วย
ครับผม
เกิน
ก็แค่มองขึ้นฟ้านะครับไปรับฟังกันได้นะครับผมทุก streaming platform นะครับผมก็งานเพลงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราที่เราได้ลองได้ลองก้าวเข้ามาทำดูจากถ้าจากสองปีก่อนที่เราเคยบวงสรวงกันตรงนี้เราเคยมีใครได้สัมภาษณ์ผมผมก็จะบอกว่าผมไม่ชอบร้องเพลงผมไม่ชอบเต้นแต่ตอนนี้ก็คือทำหมดแล้วครับผมก็เอาจริงๆเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เรามองกลับไปเรารู้สึกว่าเออเราเราดีใจนะที่ได้ทำเพราะว่าเราได้พัฒนาตัวเองจริงๆเราได้ก้าวออกจาก
ใช่เราไม่ชอบร้องเพลง
comfort zone ของเรามากขึ้นจากวันนั้นที่เราเคยก้าวออกจาก comfort zone ในการเล่นซีรีส์แล้ว
อืม
วันนี้เราได้ลองทำเราได้เราได้ร้องเพลงแล้วเราได้ลองเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองดูว่าในอนาคตต่อไปจะมีโอกาสอื่นๆเข้ามาอีกหรือเปล่าให้เราได้พัฒนาตัวเอง
จริงๆมัน มันตัดสินใจนานไหมอะคะอัพเพราะว่าเราแบบเป็นคนแบบชอบการร้องเพลงเออ
นานนานเลย <laughs> นานเลยครับผมก็แต่หมายถึงว่าช่วงก่อนหน้าก็ได้มีการรับแบบงานที่แบบว่าเออมีร้องเพลงบ้างมีอะไรบ้างแต่พอ
ตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พอได้ทำแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าไม่อยากทำครึ่งๆกลางๆไม่อยากทำแค่แบบว่าก็ก็แค่ร้องไปอะไรอย่างนี้แล้วก็จบแต่ว่าไหนๆเราได้เราได้มีโอกาสทำแล้วทำไมไม่ทำทำให้ดี
อืม อืม
เออทำไมไม่ทำให้เต็มที่
มันมีโหมดติดใจไหมคะสำหรับงานเพลง
คือความคิด
ติดใจติดใจไหมคะติดใจ
มีอะไรนะครับ หมดหมดติดใจคืออะไรอ่ะ
ติดติดใจไหมแบบว่า
สำหรับเพลง
ติดใจไหม
ติดใจงาน
ชอบ
เอออยากจะมี
เพลง
ไหมอยาก
ทำเพิ่มอะไรอีกไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อโอเคโอเค
ติดใจติดใจ
เออติดใจ
โอเคโอเค ก็ก็มีความชอบมากขึ้นคือคือพอได้ทำมันมากขึ้นอ่ะเราก็เราก็ค่อยๆซึมซับค่อยๆอินกับมันมากขึ้นเนาะเออเออมันก็เหมือนปลดล็อกตัวเองไปเรื่อยๆเพราะทุกๆครั้งที่ได้มีโอกาสก้าวขึ้นไปร้องเพลงอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า
มันก็เหมือนปลดล็อกตัวเองเนาะ
yes ลงมาก็แบบ yes
อ่า
ทำได้ว่ะโอเคเออแต่ว่าไม่เคยคิดว่าทำดีแล้วอ่ะมันเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราทำเราจะรู้ว่าเออเราผิดพลาดตรงไหน
จริงๆพอได้ยินเพลงตัวเองมันเขินๆไหม
เออ
เออซิงเกิล
แรกๆแรกๆก็เขินๆแต่ว่าหลังๆมาเริ่มแบบโอเคเริ่มชินขึ้น
เออ
อืม
กับกระแส feedback อะไรอย่างเงี้ยพี่อาร์ที่เออแฟนคลับมาฟังสนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างครับ
มีกฎมีแรง
อ๋อ
เออ
ก็เอาจริงๆจะไม่มีวันนี้เลยถ้าไม่มีแฟนคลับทุกคนเนาะพี่ๆน้องๆทุกคนก็เอาจริงขอบคุณตรงนี้เลยแล้วกันครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ที่แบบคอยสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือกันโดยตลอดแล้วก็เอาจริงๆเหมือนที่บอกไปในทุกๆครั้งว่าเวลาเราขอบคุณขอบคุณครับผมเวลาเราขอบคุณอ่ะเช็คไปด้วยนะ
อ่าได้ได้
เวลาเราขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับอะทุกครั้งที่เราพูดคำว่าขอบคุณอะเราเรารู้สึกว่าเราอธิบายมันไม่หมดกับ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 ความรู้สึกที่เรามีอะมันก็เลยแบบว่าเออแบบงั้นขอเป็นขอเป็นผลงานละกันที่เราจะทำเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทเต็มที่ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคน
อยากขอบคุณจริง
ครับ
ๆอืมอย่างพูดถึงแฟนคลับเองคนก็ยังคิดถึงเก้าอัพเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามามาก้าวอยู่ เรื่องที่แล้ว
เอ้าสถานที่คุ้นๆ
เออ
เออนั่นไงไม่ย้อนรำลึกเอ
ใช่ไหม
<laughs> คิดถึงครับคิดถึงก็ยังก็ยังคิดถึงอยู่เสมอครับผมแล้วก็
อ
ยังคุยกันอยู่ตลอด
จะมีงานอะไรแบบคู่ให้แบบนิดนิดให้เห็นไหมคะ
เผื่อโอกาสได้งานร่วมกัน
ก็หวังว่าจะมีนะครับผมก็อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่จริงๆครับ
เออ
ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่จริงๆเพราะว่าเรา เราไม่มีอำนาจนะการตัดสินใจจุดนั้นครับผมก็ ถ้ามีโอกาสก็ถ้าได้ร่วมงานกันอีกคงสนุกมากเพราะว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็สนิทกันสนิทกันมากๆแล้วครับผมเมื่อวาน เมื่อวานก็ได้คุยกันก่อนที่เขาจะบินอะไรอย่างเงี้ยก็เออแบบ happy ฝากซื้อของแล้วเราเนี่ย
<laughs> เรียกว่าก็ติดต่อกันตลอดไม่หายไปไหน
ใช่ครับผมก็งานต่างๆบางงานก็ยังยังยังมีอยู่บ้างครับ
โอเคเนาะโอเคค่ะ
โอเค โอเค
ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่อัพครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่อัพ insert ก่อนได้ครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปหน่อยนะครับ